มาชมกันเลย วันนี้คุณผู้ชมทางบ้านอยู่กับรถโตโยต้าเวลอชรถ 7 ที่นั่งอเนกประสงค์ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ค่าตัวของเขาเพียง 870,000 กับอีก 5,000 เท่านั้นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป๋าจะมาแนะนำโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้านะคะ ที่สนใจซื้อโตโยต้าเวลอชดอกเบี้ย 0%นานถึง 6 ปี แถมอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเซลเป๋าค่ะ ที่ปรึกษาการขายโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์ค่ะ วันนี้นะคะเป๋าจะมารีวิวค่ะ รถโตโยต้าเวลอชรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งนะคะ ที่ขายดีในตอนนี้เลย ต้องบอกว่าโปรโมชั่นตอนนี้เนี่ยถือว่าดีมากๆเลยค่ะ ดอกเบี้ย 0%นานถึง 60 งวดนะคะ พร้อมชุดแต่งแบบจุกๆเลยอ่ะเดี๋ยวเป๋าจะรีวิวให้ดูนะคะว่าคันนี้มีแต่งอะไรบ้างมาชมกันค่ะ เริ่มจากภาย นอกของตัวรถก่อนเลยด้านหน้านะคะ คันนี้นะคะที่ลูกค้าจะได้รับนะ เป็นชุดสเกิร์ตนะคะ ชุดแต่งรอบคันเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นชุดแต่งของ S Sporty ค่ะ ต้องบอกเลยว่าเซตนี้นะคะ เหมาะแล้วก็ลงตัวกับรถ Toyota Veloz คันนี้อย่างมากๆเลยอ่ะลักษณะตัวสเกิร์ตนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ตรงนี้ชายล่างนะคะจะเป็นสีเทา แล้วก็ตัดด้วยแถบแดงแบบนี้ ซึ่งจะดูมีมิติแล้วก็ดูสปอร์ตอย่างมากๆเลยค่ะ มาที่ด้านข้างของตัวรถค่ะ ยังไม่พอนะคะ ชุดสเกิร์ตนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีทั้งชายบันไดนะคะ หรือกาบบันได ตรงนี้เนี่ยก็จะตัดด้วยสีแดงแล้วก็ชายล่างสีเทาเช่นกันค่ะ แล้วก็จะตกแต่งด้วยสติกเกอร์นะคะ S Sporty แบบนี้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ลูกค้าก็จะได้รับค่ะกันสาดของแท้โตโยต้าค่ะ แล้วก็ยังมีฟิล์มนะคะเกรดเซรามิกค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมองจากด้านนอกก็จะดูมืด แต่ถ้าเปิดจากภายในดูนะคะ ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าฟิล์มจากข้างดูจากข้างในเนี่ยจะมีความสว่างแล้วก็ใสสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ โอเคอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของ ด้านข้างของตัวรถนะคะ ตรงนี้เนี่ยเรามีการติดเบ้านะคะกันรอยให้เป็นแบบฟิล์มใสนะ นี่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าดูเรียบหรูแล้วก็ดูลงตัวอย่างมากๆสำหรับฟิล์มเบ้ากันรอยตัวนี้ค่ะ มาดูด้านหลังค่ะ ที่เป็นไฮไลท์เลยนะคะ ต้องบอกว่าชุดสเกิร์ตของ S Sporty เนี่ยด้านหลังจะเป็นแบบท่อคู่นะคะทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตแล้วก็ดูมีมิติพร้อมกับไฟทับทิมนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น โลโก้นะคะเป็น S Sporty นะคะ จะเป็นเขียนแบบนี้ก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ และที่ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งที่เราแถมให้ลูกค้านะคะ จะเป็นชุดฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าสามารถเปิดปิดได้หลายวิธีอย่างมาก ๆ เลยนะคะ ไม่ว่าจะกดจากรีโมทเปิดแล้วก็ปิดจากรีโมทได้นะคะ หรือจะเปิดปิดด้วยสวิตช์ที่ตัวรถแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสามารถเตะเปิดได้ด้วยค่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูภายในของตัวรถกันค่ะ มาชมกันเลย นี่เห็นไหมคะ เปิดออกมานะคะรถ ดูแล้วว้าวเลย ต้องบอกว่าภายในเรามีการเปลี่ยนเบาะใหม่ทั้งคันค่ะ ซึ่งของเดิมเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสลับกับผ้า แต่คันนี้เรามีการเปลี่ยนให้เป็นเบาะหนัง ต้องบอกเลยว่าหนังทั้งคันนะคะ อันนี้จะเป็นสีส้มนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มในส่วนของการนั่งที่นุ่มนวลนะคะ แล้วก็ดูแล้วรถกว้างดูสะอาดตาเรียบหรูนะคะ เทียบเท่ากับรถยุโรปเลยทีเดียวค่ะ แล้วที่เห็นได้สะดุดตาอีกอย่างหนึ่งจะเป็นชุดไฟสองเท้าที่พื้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยคุณลูกค้าทางบ้านเนี่ยสามารถเลือกสีของไฟตัวนี้ได้นะคะ อยากได้อารมณ์สีแบบไหนก็สามารถ request กับเซลล์แป๋วได้เลยนะคะ นี่ แล้วก็ที่ซูมลงไปนะคะจะเห็นเป็นพรมนะคะ พรมที่เราแถมให้เป็นพรม 6D ค่ะ ตัวนี้ก็สามารถเลือกลายได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยลูกค้า request เลือกลายนะคะข้าวหลามตัดสีแดงแบบนี้ก็ดูโดดเด่นแล้วก็เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถอย่างมากค่ะ สำหรับลูกค้าทางบ้านนะคะ ที่สนใจแคมเปญโปรโมชั่นนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย 0%นะคะ นาน 60 งวด หรือลูกค้าอยากผ่อนยาวๆนะคะ นานถึง 96 งวด แต่ว่าจะมีดอกเบี้ยเพียงนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะ พร้อมกับของแต่งนะคะ ทั้งเซ็ตแบบนี้แป๋วแถมให้ทั้งหมดเลยค่ะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ รีบทักทายเข้ามา โปรนี้ถือว่าดีมากๆเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถซื้อรถกับทางเซลล์แป๋วได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีบริการนะคะไฟแนนซ์นะคะไปเซ็นถึงที่บ้านเลยนะคะ แล้วก็ถ้าหากลูกค้าไม่สะดวกมารับนะคะ ตรงนี้จะมีบริการเนี่ยในส่วนของรถสไลด์นะคะ ส่งถึงที่บ้าน โดยตรงนี้เนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายในส่วนของการยกรถสไลด์ไปนะคะ จะคิดตามระยะทางค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาคุณลูกค้าทางบ้านไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็กด Subscribe ให้เป๋าหน่อยนะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารจากโตโยต้าหรือถ้าหากมีรถที่แต่งสวยๆนะคะ เดี๋ยวเป๋าจะมารีวิวให้กับลูกค้าทางบ้านได้ชมอีกครั้งหนึ่งแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ